สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2025 ทัวร์ช่องที่จะพาทุกคนไปอัปเดตข่าวสารและข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่จากทั่วทุกมุมโลก ทั้งรถยนต์สายครอบครัวสายสปอร์ตหรือแม้กระทั่งรถยนต์พลังงานไฟฟ้า ถ้าคุณคือคนที่รักรถและอยากรู้ข้อมูลก่อนใคร อย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถยนต์สัญชาติเยอรมันที่เป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องคุณภาพ ความปลอดภัยและการออกแบบที่คลาสสิกแต่ล้ำสมัย นั่นก็คือ Volkswagen หรือที่หลายคนเรียกสั้นๆว่า VW สำหรับปี 2026 นี้ Volkswagen ได้เปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่หลากหลายรุ่น ที่ได้รับการปรับปรุงทั้งในด้านเทคโนโลยี สมรรถนะและดีไซน์เพื่อรองรับตลาดโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะกลุ่มผู้ใช้ในประเทศไทยที่ให้ความสำคัญกับทั้งความประหยัด ความคุ้มค่าและความปลอดภัย หนึ่งในรุ่นที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปี 2026 คือ Volkswagen Golf รุ่นใหม่ที่ยังคงรักษาความเป็นรถยนต์ฮัตช์แบ็กขนาดกลางที่ใช้งานง่ายแต่ถูกยกระดับด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอสัมผัสแบบใหม่ ระบบผู้ช่วยขับขี่อัจฉริยะและเครื่องยนต์ไฮบริดที่ประหยัดน้ำมันยิ่งกว่าเดิม โดยรุ่นกอล์ฟปี 2026 ในเวอร์ชั่นสำหรับตลาดไทยคาดว่าจะมีราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 1,290,000 บาทสำหรับรุ่นเบื้องต้นและอาจไต่ขึ้นไปถึงราวๆ 1,690,000 บาทในรุ่นที่มีออปชั่นจัดเต็มรวมถึงระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ สำหรับคนที่ชื่นชอบรถ SUV Volkswagen ก็ยังคงมีรุ่นทีกวนที่ได้รับการอัปเกรดในปี 2026 ด้วยดีไซน์ที่ดูเฉียบคมมากขึ้นไฟหน้าแบบแมทริกเลดชุดแต่งภายในที่หรูหราไม่แพ้รถยุโรปแบรนด์อื่นๆ และระบบกันสะเทือนที่นุ่มนวลแต่ยังคงให้ความมั่นใจในการขับขี่ทีกวน 2026 จะมีให้เลือกทั้งแบบเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ และรุ่นปลั๊กอินไฮบริดโดยราคาขายในประเทศไทยจะเริ่มต้นที่ประมาณ 1,690,000 บาทไปจนถึง 2,190,000 บาทสำหรับรุ่นท็อป อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญคือ Volkswagen ID 0.4 รถยนต์พลังงานไฟฟ้าเต็มรูปแบบที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์อนาคตโดยเฉพาะ รุ่นนี้ใช้แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ที่สามารถวิ่งได้ไกลถึงกว่า 500 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง และมาพร้อมเทคโนโลยีการชาร์จเร็วทำให้ใช้เวลาเพียง 30 นาทีในการชาร์จไฟกลับได้ถึง 80% จุดเด่นของ ID 0.4 คือการควบคุมที่ลื่นไหลการออกแบบที่ล้ำยุคและระบบความปลอดภัยขั้นสูงสุดคาดว่าราคาของ ID ปี 2026 จะอยู่ที่ประมาณ 2,390,000 บาทในประเทศไทยซึ่งถือว่าเป็นราคาที่แข่งขันได้เมื่อเทียบกับรถยนต์ไฟฟ้าระดับพรีเมียมจากค่ายอื่น ถ้าพูดถึงรถยนต์สำหรับครอบครัว Volkswagen ยังมีรุ่น Passat ซึ่งเป็นรถซีดานขนาดกลางที่มีชื่อเสียงมายาวนาน และในปี 2026 นี้ก็ได้รับการปรับโฉมใหม่หมดทั้งคัน ด้วยเส้นสายที่เฉียบคมมากขึ้นห้องโดยสารกว้างขวางเบาะหนังคุณภาพสูงและระบบเสียงรอบทิศทางจาก Harman Kardon Passat 2026 จะมีทั้งรุ่นเครื่องยนต์เบนซินและดีเซล รวมถึงรุ่น Plug-in Hybrid โดยราคาขายของ Passat ปี 2026 ในประเทศไทยคาดว่าจะเริ่มต้นที่ 1,890,000 บาท และสูงสุดไม่เกิน 2,490,000 บาทขึ้นอยู่กับออปชั่นที่ลูกค้าเลือก สำหรับคนที่หลงรักรถคลาสสิกและความเป็นไอคอน Volkswagen Beetle แม้จะไม่ได้มีรุ่นใหม่ออกมาทุกปี แต่ในปี 2026 ก็มีข่าวลือว่า Volkswagen อาจนำชื่อ Beetle กลับมาอีกครั้งในรูปแบบรถยนต์ไฟฟ้า โดยจะใช้พื้นฐานเดียวกับ ID 0.3 และ ID 0.4 ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มของรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ของค่าย คาดว่าหากเปิดตัวจริงราคาน่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 1,790,000 บาท และอาจกลายเป็นหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่น่าสนใจมากที่สุดในตลาดเมืองไทย เทคโนโลยีในรถ Volkswagen ปี 2026 ทุกคันจะมาพร้อมกับระบบดิจิตอลคอกพิทรุ่นใหม่ที่สามารถปรับแต่งหน้าจอได้ตามความต้องการของผู้ขับ ระบบอินโฟเทนเมนต์ที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่าน Apple CarPlay และ Android Auto ได้อย่างไร้รอยต่อและระบบความปลอดภัยแบบครบครันทั้งระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยจอดอัจฉริยะและกล้องรอบคันแบบ 360 องศา ซึ่งทุกฟีเจอร์เหล่านี้ถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่ายแต่ให้ความรู้สึกทันสมัยในทุกการขับขี่ ในเรื่องขององค์การบริการหลังการขาย Volkswagen ประเทศไทยก็มีศูนย์บริการมากขึ้นทั่วประเทศ พร้อมช่างผู้ชำนาญเฉพาะทางและยังมีแพ็กเกจดูแลรักษารถแบบครบวงจร เช่นการรับประกันรถยนต์นานสูงสุดถึง 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตร บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง และโปรโมชั่นการผ่อนชำระแบบดอกเบี้ยพิเศษ เพื่อให้ผู้ซื้อรถรู้สึกอุ่นใจตลอดการใช้งาน หากมองในภาพรวม Volkswagen ปี 2026 เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่มุ่งมั่นในการพัฒนารถยนต์เพื่ออนาคต โดยยังคงคุณภาพเยอรมันแท้ทั้งในเรื่องของความปลอดภัย การออกแบบและสมรรถนะที่มั่นใจได้เหมาะกับทั้งคนที่มองหารถยนต์สำหรับใช้งานในเมือง รถยนต์สำหรับเดินทางระยะไกลหรือแม้แต่รถยนต์ไฟฟ้าสำหรับอนาคต ทั้งหมดนี้คือข้อมูลอัปเดตล่าสุดของรถยนต์ Volkswagen ปี 2026 และราคาสำหรับตลาดในประเทศไทยหากคุณชื่นชอบข้อมูลแบบนี้และอยากติดตามรถรุ่นใหม่ๆจากทั่วโลกก่อนใครอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง 2025 ทัวร์ของเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ